เจอเก้นคล็อปชมแข้งหงส์ฮึดเอาชนะจุดโทษได้สำเร็จ เจอเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลยกย่องผลงานของลูกทีมว่าทำกันได้อย่างยอดเยี่ยมในการไล่ตีเสมอก่อนที่จะดวลจุดโทษเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จ หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านไล่ตีเสมอเลสเตอร์ซิตี้สามประตูต่อสามในศึกคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อวันพุธที่ผ่านมาทำให้ลิเวอร์พูลนั้นจะเข้าไปดวลกับอาร์เซนอลในรอบรองชนะเลิศในช่วงต้นปีหน้า ผมรู้สึกมีความสุขกับผลงานของลูกทีมจริงๆรวมไปถึงสปิริตและความคิดของทีม เจอเก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมนีกล่าว ในครึ่งแรกมันเป็นเกมที่ยากลำบากสำหรับพวกเรา พวกเราจะต้องเปลี่ยนตัวหลายคน เนโก้วิลเลียมเล่นในตำแหน่งรุกได้ แต่การให้คอนเนอร์แบดลีย์เล่นตรงแบ็คขวา มันไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่ ไทเลอร์มอร์ตันถูกเปลี่ยนตัว เพราะว่าเขาถูกใบเหลือง บิลลี่กูเมติโอลงสนามเพื่อให้อิบราฮิมาโกนาเต้ลงได้ สี่สิบห้า นาที ในช่วงพักของครึ่งแรก พวกเราบอกเด็กๆไปว่า ผมชอบเกมนี้ นอกเหนือจากความผิดพลาดในการเสียประตู พวกเราต้องสลับกันบ่อยขึ้น เล่นในพื้นที่ครึ่งสนามและเร็วกว่าเดิม ส่งโชต้าลงไปช่วยมิลเนอร์ในตำแหน่งหมายเลขหก ส่งนาบี้เกต้าลงสนามและเขาก็เล่นได้สุดยอด โดยเมื่อถูกถามถึงรอบรองชนะเลิศที่จะต้องเล่นแบบสองนัดเย่าเยือน กุนซือใหญ่จากแอนฟิลด์ระบุว่า โดยส่วนตัวแล้วอยากจะเล่นแบบนัดเดียวรู้ผลไปเลยมากกว่า แน่นอนว่าเกมเดียวจะดีกว่า แต่สิ่งที่ผมพูดมันไม่สำคัญ ผมอยากเล่นแค่นัดเดียวนั่นคือเรื่องจริง เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เคเลเฮอร์เผยมั่นใจว่าหงส์จะกลับมาได้ตั้งแต่ช่วงพักครึ่ง ควีวินเคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูดาวรุ่งของลิเวอร์พูลบอกว่าทีมของพวกเขานั้นเชื่อว่าจะกลับมาได้ในช่วงพักครึ่งที่โดนเลสเตอร์ซิตี้นำไปก่อนสามประตูต่อหนึ่ง ควีวินเคเลเฮอร์นายด่านวัย ยี่สิบสาม ปี เพิ่งจะเป็นคนสำคัญช่วยลิเวอร์พูลเซฟจุดโทษของจิ้งจอกสีน้ำเงินถึงสองครั้งจนทีมของพวกเขาชนะการโดนจุดโทษไปห้าประตูต่อสี่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของศึกคาราบาวคัพในเกมที่พวกเขาโดนขึ้นนำไปก่อนในช่วงครึ่งแรกสามประตูต่อหนึ่งและตามตีเสมอก่อนหมดเวลาสามประตูต่อสาม ผมรู้สึกดีใจจนเนื้อเต้นเลยผมไม่รู้ว่าจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนที่ผมเซฟจุดโทษได้ผมได้ยินเสียงกองเชียร์ในสนามบอกตามตรงเลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์มากจริงๆ เคเลเฮอร์กล่าวหลังจบเกม มันชัดเจนว่าพวกเราเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีนักและโดนนำไปก่อนสามต่อหนึ่งตอนพักครึ่งแต่พวกเรารู้สึกค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าประตูที่เสียไปส่วนใหญ่มันมาจากความผิดพลาดของเราเองที่จ่ายบอลเสีย บอสบอกพวกเราตอนพักครึ่งว่าถ้าหากพวกนายยิงคืนได้อีกลูก แฟนบอลในสนามจะตื่นแน่แล้วหลังจากนั้นอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นพวกเราจึงเชื่อแบบนั้นไปจนจบเกมซึ่งมันก็ได้แสดงให้เห็นแล้ว ผมคิดว่าการที่นักเตะซีเนียร์ลงสนามมาในช่วงครึ่งหลังพวกเรา control เกมและเดินหน้าบุกมากขึ้นส่วนใหญ่พวกเราโหมเข้าไปในแดนของคู่แข่งพวกเขาลงสนามมาและช่วยพวกเราได้มากจริงๆเราไม่เคยยอมแพ้และสู้ไปจนจบเกมเหมือนที่คุณเห็นพวกเรามายิงประตูได้ในช่วงท้ายได้อีกและพวกเราก็ไม่เคยจะหยุดเชื่อและแฟนบอลก็คอยกระตุ้นพวกเราตลอดการดวลจุดโทษมันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีแรงกดดันอะไรมากนักหากคุณเซฟไม่ได้มันก็แค่นั้นแหละแต่ผมก็พยายามจะสนุกไปกับมันและ enjoy กับโอกาสที่จะเซฟลูกยิงให้ได้และสิ่งที่แน่นอนเลยก็คือคำแนะนำจากจอห์นอัตเบิร์กหัวหน้าโค้ชผู้รักษาประตูช่วยได้มากนี่คือความสัตย์จริงผมต้องยกความดีความชอบให้แก่พวกเขาเพราะว่าทำการบ้านมาอย่างหนักมากนั่งวิเคราะห์การยิงจุดโทษหรืออะไรทำนองนั้น เอาจริงๆทั้งหมดนี้มันลุล่วงไปได้เพราะโค้ชจอห์นและแจ็คโรบินสัน ในตอนนี้พวกเรามาถึงรอบรองชนะเลิศอีกแค่สองนัดก็ถึงเกมชิงแล้วดังนั้นหวังว่าพวกเราจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้ โดยสถานการณ์ในตอนนี้เท่ากับว่าสองเกมที่เคเลเฮอร์ลงเฝ้าเสาในลีกคัพฤดูกาลนี้นั้นทีมจบด้วยชัยชนะทั้งเกมเมื่อคืนที่เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้และในรอบที่สามที่เอาชนะนอริชซิตี้ได้ หงส์สิงห์เป็นเต็งหนึ่งร่วมหลังจับสลากรอบตัดเชือกคาราบาวคัพ วิลเลียมฮิลบริษัทรับพนันถูกกฎหมายเจ้าใหญ่ของประเทศอังกฤษได้เปิดราคาให้หงส์แดงลิเวอร์พูลและสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเป็นเต็งหนึ่งร่วมที่จะคว้าแชมป์คาราบาวคัพ สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่อัตราแทงสี่จ่ายเจ็ดไม่รวมทุนหลังจากที่ทราบผลการจับสลากรอบรองชนะเลิศ ในรอบตัดเชือกของลีกคัพอังกฤษนั้นยังคงจะเป็นการเล่นแบบเย่าเยือนโดยคู่ประกบออกมาก็คือไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลปะทะหงแดงลิเวอร์พูลและสิงโตน้ำเงินครามเชลซีปะทะไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยทีมชื่อแรกนั้นจะเป็นเจ้าบ้านก่อนในเกมเล็กแรก ด้วยเหตุนี้บ่อนรับพนันจึงมองว่าด้วยศักยภาพบวกกับอันดับบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษของทั้งหงแดงและสิงห์บลูมีโอกาสมากกว่าคู่แข่งจึงเป็นตัวเต็งที่สูงกว่า ด้านตัวเต็งรองๆลงมาได้แก่อาร์เซนอลเป็นเต็งสามที่อัตราแทงสองจ่ายเจ็ดไม่รวมทุนและสเปอร์เป็นเต็งสี่ที่อัตราแทงสองจ่ายเก้าไม่รวมทุน โดยปฏิทินการแข่งขันในรอบตัดเชือกนัดแรกนั้นได้ถูกวางมาแล้วคร่าวๆเป็นวันที่ห้ามกราคมและในเลกที่สองวันที่สิบสองมกราคมปีหน้าโดยต้องรอการจัดสรรอย่างเป็นทางการอีกครั้ง โดยหงส์แดงนั้นคือแชมป์รายการนี้มากที่สุดร่วมแปดครั้ง ครั้งล่าสุดคือปี สองพันสิบสอง ส่วนสิงห์บลูคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วห้าครั้งโดยครั้งล่าสุดได้แก่ปี สองพันสิบห้า ไก่เดือยทองคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วสี่ครั้ง ครั้งล่าสุดในปี สองพันแปด และไอ้ปืนใหญ่ก็คว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วสองครั้ง ครั้งล่าสุดก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับ เจอเก้นคล็อปอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับซาลาห์ เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลออกมาอัปเดตความคืบหน้าในการต่อสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกจอมถล่มประตูว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะหมดลงในอีก สิบแปด เดือนข้างหน้า สำหรับเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่กับซาลาห์นั้นผมกล้าพูดออกสื่อในตอนนี้เลยว่าการเจรจาของพวกเราในทุกๆฝ่ายนั้นกำลังเป็นไปได้ด้วยดีที่สุด เจอเก้นคล็อปกล่าวกับ Sky Sports แน่นอนว่าผมเป็นคนที่อยากให้ซาลาห์อยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลต่อไปในระยะยาวมากที่สุด ฉะนั้นผมจึงใส่ใจกับรายละเอียดต่างๆตลอดเวลา จนถึงขนาดที่ว่าไม่มีใครจริงจังกับเรื่องนี้มากไปกว่าตัวเองแน่นอน โดยทางด้านของซุปเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์นั้นก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้หลายครั้งแล้วว่าตัวเขาอยากจะฝากอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปอีกนานหลายๆปี แต่ก็ยังไม่วายตกเป็นข่าวลือว่าเจ้าตัวกำลังจะโดนทีมอื่นฉกตัวไปอยู่ดี ทำให้สาวกหงส์แดงหลายคนแอบกังวลใจพอสมควร และล่าสุดก็ได้มีกระแสข่าวลือใหม่เพิ่มขึ้นอีกด้วยว่าซาลาห์นั้นยินดีรับเงื่อนไขกับลิเวอร์พูลว่าจะยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ต่อเมื่อลิเวอร์พูลนั้นคว้าตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาร่วมทีมได้เท่านั้น แต่ในตอนนี้มันยังเป็นเพียงแค่สถานการณ์ที่พวกเราต้องติดตามกันต่อไปเท่านั้น